สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาแนะนำ Wireless Video System จากแบรนด์ Shimbol ในซีรีส์ Zolink นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราเอามาให้ดูกันถึง 4 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัวรับส่งสัญญาณอย่าง ZO500 ZO600S ZO1000 และ Wireless Monitor อย่าง ZO600M ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวกันเลยนะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้เราเล่นบ้างไปดูกันเลย เรามาเริ่มจาก ZO500 กันก่อนเลยนะคะ น้องเล็กของซีรีส์นี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ รองรับการส่งสัญญาณอยู่ที่ความละเอียด 1080p 60 เฟรมค่ะ ค่าความถี่ของสัญญาณนะคะ จะอยู่ที่ 5 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ระยะการส่งสัญญาณอยู่ที่ 500 ฟุต หรือ 150 เมตรค่ะ ความไวในการส่งสัญญาณหรือค่า latency เนี่ยจะอยู่ที่ 0.1 วินาที มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ วัสดุทำจากโลหะ มีเกลียว 1/4 ด้านล่างนะคะ ไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริม มีหน้าจอ OLED สำหรับแสดงสถานะการทำงานค่ะ 1 HDMI input อยู่ที่ตัว TX นะคะ แล้วก็ 2 HDMI output อยู่ที่ตัว RX ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Shimbol ได้ และใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ NPF Series หรือว่าจะต่อไฟตรงที่ USB Type C 5 โวลต์ตรงนี้ได้ค่ะ ขยับมาที่ตัวถัดมานะคะก็คือ ZO600S ตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะเขารองรับการส่งสัญญาณภาพในความละเอียด 1080p 60 เฟรมเช่นเดียวกันค่ะ ค่าความถี่นะคะจะอยู่ที่ 5 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ระยะการส่งสัญญาณของเขาเนี่ยจะไกลขึ้นก็คือ 600 ฟุต หรือ 180 เมตรค่ะ ความไวในการส่งสัญญาณหรือค่า latency เนี่ยจะอยู่ที่ 0.08 วินาทีนะคะ วัสดุของเขาเนี่ยดูแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็อัพขนาดไซส์ขึ้นมาใหญ่กว่าเจ้าตัว ZO500 นิดหน่อยค่ะ มีเกลียว 1/4 อยู่ที่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมค่ะ หน้าจอ OLED อยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไว้แสดงสถานะการทำงาน มีช่องไว้สำหรับเชื่อมต่อ Input แล้วก็ Output นะคะ ก็คือช่อง HDMI แล้วก็ SDI ค่ะ และสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันค่ะ รองรับการจ่ายไฟ 2 แบบนะคะ ก็คือใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ NPF Series แล้วก็ Input USB Type C 5 โวลต์เช่นเดียวกันค่ะ และมาถึงพี่ใหญ่ในซีรีส์นี้นะคะ อย่าง ZO1000 เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เขารองรับการส่งสัญญาณในความละเอียดอยู่ที่ 1080p 60 เฟรมเช่นเดียวกันนะคะ ค่าความถี่ของสัญญาณค่ะจะแรงขึ้นนะคะ อยู่ที่ 5.8 กิกะเฮิรตซ์พร้อมการส่งสัญญาณแบบ Line of Sight ได้ไกลสูงสุดถึง 1,000 ฟุต หรือว่า 300 เมตรนั่นเองค่ะ ความไวในการส่งสัญญาณหรือว่าค่า latency จะอยู่ที่ 0.08 วินาทีค่ะ สามารถส่งสัญญาณไปที่ตัว RX ได้ทีเดียวถึง 2 เครื่องเลยนะคะ แต่ระยะการส่งสัญญาณเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเท่นะคะ บวกกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่นะคะทำให้โชว์สถานะการทำงานได้อย่างชัดเจนค่ะ มีเสาอากาศที่สามารถถอดเก็บได้นะคะ แล้วก็มีช่อง Input Output แบบ HDMI แล้วก็ SDI ค่ะ ส่วนตัว RX เนี่ยเขาจะมีพอร์ต Type C มาให้ด้วยค่ะ รองรับการจ่ายไฟ 2 รูปแบบนะคะ คือใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ NPF Series แล้วก็ Input USB Type C 5 โวลต์ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือหน้าจอ Wireless Monitor อย่าง ZO600M ตัวนี้นั่นเองค่ะ หน้าจอของเขานะคะจะเป็นทัชสกรีนขนาด 5.5 นิ้วค่ะ ค่าความสว่างของหน้าจอจะอยู่ที่ 1,000 นิต นอกจากเขาจะเป็นจอมอนิเตอร์แล้วนะคะ เขายังทำหน้าที่เป็นตัวรับส่งสัญญาณไร้สายได้อีกด้วยค่ะ รองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p 60 เฟรมนะคะ ความไกลในการส่งสัญญาณสูงสุดอยู่ที่ 150 เมตรค่ะ รองรับการบันทึกแบบ Micro SD นะคะ เพื่อบันทึก LUT แล้วก็ Record วิดีโอค่ะ รองรับ Input Output นะคะ ในแบบ HDMI แล้วก็ Wireless ค่ะ มีช่อง 3.5 มิลลิเมตรนะคะ สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ในตัวเลย รองรับการจ่ายไฟ 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ คือใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ NPF Series 2 ก้อน ใช้งานคู่กับ USB Type C 5 โวลต์นะคะ หรือว่า DC in 7-17 โวลต์ค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ คือทั้ง 4 ตัวนี้เขาสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Shimbol นั่นเองค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ในระบบ iOS นะคะ โดยภายในแอปสามารถเชื่อมต่อได้ 1 เครื่องค่ะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีวิธีการเชื่อมต่อตามนี้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ ZO600M นะคะ หลังจากที่เราเปิดหน้าจอให้เราเลือกไปที่ไอคอน Wi-Fi ที่มุมซ้ายล่างค่ะ ให้เราเลือก Input Source Menu ไปที่ Wireless จะขึ้นหน้า Wireless Information เชื่อมต่อ Wi-Fi ตาม SSID และ Password ที่มีให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เปิดหน้าแอปพลิเคชัน จะขึ้นหน้าให้กด Connect to Device ตรงนี้ถือว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ เขาสามารถเชื่อมต่อหน้าจอผ่าน QR code ได้เลย โดยไม่ต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพียงแค่เข้าแอปพลิเคชัน สแกน QR code บนหน้าจอ เท่านี้เราก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วค่ะ ถัดมาที่ ZO500 นะคะ เชื่อมตัว RX กับตัวหน้าจอผ่านสาย HDMI นะคะ กดปุ่มรูปสามเหลี่ยมบนตัว RX ค้างไว้ค่ะ หลังจากนั้นจะมี QR code ขึ้นที่มุมด้านซ้ายของหน้าจอให้เรากดเชื่อมต่อค่ะ เปิดหน้าแอปพลิเคชันนะคะ จะขึ้นให้กด Connect to Device เลือกไปที่สแกน QR code หลังจากนั้นให้เราสแกน QR code บนหน้าจอได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วมาต่อที่ ZO600S และ ZO1000 ค่ะ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆนะคะ เริ่มจาก ZO600S กันก่อนเลย ให้เรากดปุ่มขวาสุดของตัว TX ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะขึ้น QR code บนหน้าจอตัว TX ให้เรากดสแกน QR code ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ส่วนตัว ZO1000 นะคะ วิธีทำก็คล้ายๆกันเลย คือให้เรากดปุ่มด้านขวามือของตัว TX ค้างไว้หลังจากนั้นบนหน้าจอก็จะขึ้น QR code ให้เราสแกน QR code ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชันค่ะ เราสามารถกด Control Setting ค่าต่างๆ กด Record Upgrade Firmware แถมยังเป็นจอมอนิเตอร์เสริมทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือไอเทมเจ๋งๆ ทั้ง 4 ตัวจาก Shimbol นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ ตัว wireless รับส่งสัญญาณ ใครใช้งานแบบไหนก็สามารถเลือกตามการใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าหากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ COB Media ได้เลยค่ะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ